เราไม่ได้มีเสรีภาพที่จะทำตามความพึงพอใจตามเนื้อหนัง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พระเยซูให้อิสรภาพแก่คุณ ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบแปด แต่ฝูงชนร้องขึ้นพร้อมกันว่า จงเอาคนนี้ไปจัดการ และปล่อยบาราบัสให้เรา
สิ่งที่เกิดขึ้นกับบาราบัส เป็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อเราบังเกิดใหม่ บาราบัสมีความผิดบาป พระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่พระเยซูกลับได้รับความทุกข์ทรมานจนสิ้นพระชนม์ ซึ่งเป็นสิ่งที่บาราบัสควรจะได้รับ แต่บาราบัสกลับได้รับอิสรภาพ ในทำนองเดียวกัน เราก็มีความบาป ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่สามข้อยี่สิบสาม และสมควรถูกลงโทษประหาร ดังที่พระธรรมโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามกล่าวว่า เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเยซูได้ถูกลงโทษแทนเราเพื่อให้เราสามารถรอดพ้น พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกับบาราบัสที่ไม่ได้ร้องขอการแทนที่นี้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อแปด การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูทำให้บาราบัสได้รับอิสรภาพ แต่เขาจะต้องเลือกว่าจะยอมรับเสรีภาพใหม่นี้ หรือจะดำเนินชีวิตอยู่ในรูปแบบเดิมที่เห็นแก่ตัวของเขา และตกอยู่ภายใต้การพิพากษาของกรุงโรมอีกครั้ง ในลักษณะเดียวกันกับที่เราทุกคนได้รับอิสระผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเพื่อเรา แต่เราต้องเลือกว่าจะยอมรับเสรีภาพโดยยึดความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและยอมจำนนต่อพระองค์หรือไม่ ในฐานะที่เป็นคริสเตียน เราต้องตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่า ชีวิตไม่ได้เป็นของเรา เราไม่ได้มีเสรีภาพที่จะทำตามความพึงพอใจตามเนื้อหนัง แต่เรามีเสรีภาพที่จะรักพระเจ้า รับใช้พระเจ้า และนมัสการพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราควรมอบชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตแก่พระเจ้า โดยตระหนักว่านี่เป็นการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมของเราต่อผู้หนึ่งที่สละชีวิตของพระองค์เพื่อเรา ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง การที่พระเยซูเป็นเจ้าของชีวิต ควรจะเป็นสิ่งสำคัญต่อการตัดสินใจในทุกการกระทำในชีวิตของคุณ ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ เจ็ดถึงสิบ ทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำ ควรจะผ่านการคิดใคร่ครวญว่า นี่คือสิ่งที่พระเยซูต้องการหรือไม่ และนี่คือกุญแจสำคัญในการที่จะมีวันแต่ละวันที่ยอดเยี่ยม
เราได้รับอิสรภาพผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเพื่อเรา และเราเลือกที่จะยอมรับเสรีภาพโดยให้พระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตของเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเลือกที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้า และตระหนักว่าชีวิตของลูกไม่ได้เป็นของลูกเอง ขอให้ลูกถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในทุกความคิด ทุกคำพูด และการกระทำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน